สวัสดีครับ FC ของลุงหนานทุกๆท่านทุกๆคนครับ วันนี้ผมปามาแอ่วตี้แดนเทวดา นะครับ อยู่ที่ตำบลสันมหาโพธิ์ครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม ครับค่าบัตรเข้าประตูก็ แปดสิบบาทต่อหนึ่งท่านนะครับผมครับ เข้าไปกันเลย
ครับ อันนี้เป็นโซนแรกครับผมครับ นี่เป็นโซนแรกนะครับผมจะมีน้ำตกมีอะไรอย่างไปถ่ายรูปกันนะครับผม ร่มเย็นครับพี่น้องใครได้ว่างเว้นได้มาแอ่วเชียงใหม่เด้อนะครับ ช่วงไฮซีซั่นนี้มาแวะแอ่วได้ครับผมครับที่แดนเทวดานะครับ อยู่ตำบลสันมหาโพธิ์ครับอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ครับผม ครับส่วนมากจะเป็นน้ำตกครับลูกค้าที่เราเห็นนะครับผม ครับน้ำสีเขียวมรกตครับผมน้ำตกสวยงามมากเลยนะครับ ครับแล้วเราก็จะเข้าไว้ที่ถ้ำพระเศรษฐีนะครับผม โอ้โห ว้าว Amazing อ่ะ ครับ อ่านี่ก็เป็นช่องเขาทะเลหมอกนะครับผม เพื่อนบอกคือเตียวตามลูกศรนะครับ ถ้าไผได้มานะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปทางในกันครับผมพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ แต่งได้สวยงามมากครับผม
เนี่ย
อ๋อ
แปดสิบบาทนะ เปียกน้ำ
ก็ทางในนี่เย็นครับพี่น้องครับนี่มีไดไอซ์เลย นะครับผม จำลองถ้ำได้สวยงามมากเลยนะครับ ครับเวลาเดินต้องระวังตัวเองนะครับผม อ่าออกมาทางนี้แหละครับผม กดมาทางนี้ ครับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติครับพี่น้องก็มาแอวกันนะครับ ท่านที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับอยู่ต่างอำเภอนะครับหรือ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับผม มาแวะแอลได้นะครับค่าบัตรผ่านประตูท่านละห้าสิบบาทต่ออันนะครับผมคุ้มค่านะครับ นี่แค่จุดเริ่มต้นนะครับ ทางในนี่จะมีหำหนักอยู่ครับผม เย็นสบายพี่น้องอากาศเย็นสบายบ่ต้องกลัวร้อนครับที่นี่เพราะว่าเพิ่นมี เนี่ยครับ เวลาเดินต้องระวังพี่น้องเพราะว่ามันจะเป็นน้ำเลยเนาะ นะครับต้องไปตามลูกศรนะครับผม เพื่อจะวางแผนที่เราได้เตียวเลย ครับมาโซนนี้เป็นโซนม่อนแฟนตาซีนะครับผม เย็นมากเลยนะ ทุกจุดครับก็จะมี บ้านเฮาของว่าอย่างสปริงเกอร์กันแล้วกันเนาะ เอาง่ายๆครับผม จะเย็นพี่น้องนะครับ แล้วก็ความสะอาดที่ที่หนึ่งเลยครับผมนะฮะมุมนี้แสงสวยมากงามขนาดเลย ความสะอาดอันดับหนึ่งพี่น้อง นะครับ รักษาความสะอาดได้ดีครับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยดีมากเลยครับผม ว่างเว้นเจนมาแอลนะครับพี่น้องนะครับแดนเทวดานะครับแม่แตงเชียงใหม่ นะครับพี่น้องงามขนาดเลยนะฮะอันนี้เป็นแสงหลอดจาก ต้นไม้มาแล้วก็จะมี สปริงเกอร์เนี่ย เป็นความสวยงาม ครับอันนี้เป็นม่อนแฟนตาซีครับทางขึ้นถ้ำและทางเข้าถ้ำครับ นะฮะนี่เพื่อก็จะมีกระต่ายพี่น้องนะเราสามารถมาถ่ายรูปได้นะครับมาถ่ายคลิปได้นะฮะ นะครับมาจากพี่น้องนี่ ที่รีพอรอครับพ่อคำปันพ่อไผ่พ่อมันคำปันคำป้อ ครับก็มีกรงกระต่ายที่เด้อพี่น้องที่เขาได้ชมเนี่ย เนี่ยมีค่าอาหารด้วยเนอะใครจะป้อนอาหารกระต่ายก็ได้ครับ ถุงละสามบาทพี่น้องบุญหลายคนนี่โลดละฮะ ครับและโซนนี้ก็จะเป็นน้ำตกแดนเทวดาครับพี่น้อง นะครับ งามครับพี่น้องฮับกับฟ้าต่างบนได้งามขนาดไหนนะโอ้ซูมให้ดู ครับงดงามครับผมมาที่นี่จะได้ยินก็เสียงน้ำตกนะครับผม ครับใกล้ๆก็จะเป็นกรงกระต่ายพี่น้องที่เขาถ่ายไปตะกี้เนาะ นี่คือสามร้อยหกสิบองศาครับ ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับ ครับใครว่างเว้นเดินมาแอวนะครับเนอะนะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับแดนเทวดานะครับผมลุงหนานขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ